สวัสดีค่ะ ช่องครูลี เจ โอ วัน นะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะครูลีก็ตื่นมายามเช้า ก็ได้มาเห็นในโพสต์ที่แม่หน่อยขึ้นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แต่ครูลีเมื่อวานนี้เกิดหนึ่งขึ้นมาที่ลูกสาวเอาหยังมาให้นะคะ จากที่เมื่อวานนี่นะคะพี่น้องคะ พี่น้องก็สิเห็นว่าอ่าแม่หน่อยก็สิอยู่ตรงจุดนั้นนะคะเนาะ แล้วก็น้องนะคะน้องเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดนะคะ ปรากฏว่าอ่า เอฟ ซี แฟนคลับก็เปมาลัยน้องบอกว่าอ่าถ้าได้สองแสนน้องก็จะให้เงินพ่อกานต์ชัยไปซื้อข้าวกิน นี่เพิ่นก็เฮ็ดมือน้อยๆของเพิ่นเป็นตาฮักเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะคืออ่าก็หยิบยกมาเว้าให้ฟังว่าอ่ามันเป็นคอนเทนต์ อย่างหนึ่งนะคะสำหรับอ่าชุมชนเราที่มีความหวังสำหรับมื้อนี้คือวันที่ สิบหก สิงหาคมเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งตามธนบัตรที่แม่น้อยขึ้นมา ว่าเป็นจั่งใด ถ้าว่ามักนะคะอ่าทั้งว่าเลขตรงเลขล่างหรือเลขหยังก็ตามเนาะค่ะพี่น้องมักพี่น้องก็จัดเลยเด้อค่ะเด้อจัดไปตามกำลังตามไปหรือว่าสิจดเอาไว้ แล้วก็พิจารณาเบิ่งนะคะว่ามันเป็นจั่งใดพอสิพอสิจัดไปได้บ่นะคะก็เลขในธนบัตรก็คือ หก เอ หก สาม เจ็ด นะคะ หก สาม เจ็ด ห้า หก เก้า ศูนย์ พี่น้อง โอ้ยสะออน เลขก็สวยๆเด้พี่น้อง เลขงามๆนะคะ เลขงามแฮงและอีกหนึ่งคือมันตรงกับเลขรถคุลีนะคุลีก็ว่าสิจัดได้จักใบนะคะพอได้ฟังเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญ ครูลีก็ซื้อแต่ว่าไม่เคยกลับ <laughs> ซื้อใบสองใบบ่ได้กลับเพราะเลขมันออกตัวกลับมันก็เลยบ่ถูกนะคะ พี่น้องอย่าเอาตัวอย่างครูลีเด้อนะคะครูลีก็จะซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างตามที่อยากซื้อเนาะ แล้วก็มาเว้าถึงน้องได้ไลฟ์สดนะคะได้ไลฟ์สดกับพี่บอลอิง แล้วก็ เอ่อพ่อกานต์ชัยนะคะไล่ไปไล่มาสายเปย์นะคะก็มีพ่อฮักแม่ฮักให้นะคะจนได้เงินเกือบ สองชั่วโมงเต็มก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะได้มาแสนแปดหมื่นสี่พันบาทเนาะส่วนที่ที่จริงก็ได้สองแสนเนี่ยค่ะเพิ่นก็แบ่งให้พี่แองกี้แล้วก็พี่หมอนอิงนะคะที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นให้กัน แล้วก็พ่อกานต์ชัยนะคะน้องก็ได้ไปแสนแปดแตกในวันที่สิบแปดอีหยังมันจึงตรงกันกะดอ พี่น้องฟังเบิ่งก็พิจารณาเอานะคะ เป็นหยังมันจึงตรงคำว่า อ่าแสนแปดนะคะที่จริงน้องอยากได้สองแสนแต่ได้แสนอ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันนะคะเงินเงินสดอีหลีอ่าที่จะเฮ็ดมาสิงหาคม ผู้ใดอยากเข้าไปชมเข้าไปชมในกลุ่มปิดในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะอ่าก็ได้มาไล่โอ้ยสายเปย์เพิ่นให้กันเนาะค่ะเนาะก็คือพ่อฮักแม่ฮักอ่าน้องอุ๋งอิ๋งด้วยความฮักความแพง บางคนเพิ่นจดแล้วเพิ่นมีโชค เพิ่นก็สนับสนุนเรื่องมาลัยในกลุ่มพ่อกานต์ชัยก็คือพลังรักพลังเงียบนะคะก็ดีใจนำน้องนะคะน้องเว้าความใดน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์เด้อบ่เชื่ออย่าลบหลู่เดะแต่ครูลี่เคยเจอมาแล้วนะคะบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เชื่อแน่นะคะเพราะว่าในบางส่วนที่เฮาบ่เชื่อบางทีมันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะคะคายอ้อเพิ่นแผงออกมาแล้วพี่น้องสิเหงาเด้ค่ะจดไว้บันทึกไว้ว่ามีเลขโตใดครูลี่สิขึ้นไว้สองด้านข้างหนึ่งจะเป็นของแม่หน่อยอีกข้างหนึ่งจะเป็นของพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะเนาะพ่อกานต์ชัยฮอดได้ร้องเพลงเด้ค่ะมื้อนั้นตอนไลฟ์สดเนาะมีผู้เข้าไปชมก็หมื่นกว่าคนสะออนสะออนนะคะสะออนเพิ่นความที่น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สนิทกันคือพ่อกับลูกก็ว่าได้นะคะเพิ่นก็ฮักแพงแบ่งปันกันดูแลกันบ่ว่าที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิเว้าความใดพ่อกานต์ชัยก็จัดให้นี่คือความฮักที่พ่อกานต์ชัยมอบให้น้องอุ๋งอิ๋งเสมอมาตั้งแต่มื้อแรกที่น้องเข้ามาในวงจนฮอดมื้อนี้นะคะจึงเฮ็ดให้พลังรักพลังเงียบ เอฟ ซี ทุกท่านไว้วางใจพ่อกานต์ชัยนะคะเวลาเพิ่นไลฟ์สดก็จะได้มาไล่บางที่อ่าให้อออ่า หนึ่งพัน คะแนนให้พ่อให้พ่อกานต์ชัยสองร้อยคะแนนอย่างนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นขึ้นไลฟ์สดยามใดครูลี่ก็จะไปเฝ้าไปให้กำลังใจนะคะพี่น้องครูลี่ก็คือ เจ โอ วัน ครูลี่ไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่าการที่ครูลี่มาเล่ามาพูดเกี่ยวกับน้องเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ฟังว่าอ่าฟังหลายๆช่องดูคนนี้พูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้เอามาวิเคราะห์เอามาอ่าคิดว่าเหมาะบ่คิดวิเคราะห์เบิ่งเออเลขตัวนี้มันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็มื้อหมานมื้อนี้ก็มื้อโชคดีนะคะมื้อโชคดีน้องอุ๋งอิ๋งก็อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะมื้อวานนี้นะคะครูลี่ก็ได้เข้าไปเบิ่งพ่ออาชิตะเดินทางกลับชุมแพนะคะพี่น้องครูลี่ก็ได้ไปฟังเพิ่นเว้าเพิ่นก็ทักทายครูลี่มาเนาะค่ะได้ทักทายมาก็ได้ถามข่าวคราวกันนะคะพ่ออาชิตะเพิ่นก็เว้าในไลฟ์สดว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ะเงินแบงค์ร้อยอยู่ในกางเกงตั้งโดนโดน แต่ว่าบ่ฮู้ตัวเลขตัวใดเพิ่นฮู้อยู่ดอกเพิ่นแคปมาแล้วล่ะแต่เพิ่นบ่ทันบอกนะคะแต่บัดนี้เพิ่นบอกว่าอยู่ในกระเป๋าโดนโดนแล้วก็มาให้แม่น้อยนะคะมันก็เลยกลายเป็นแบงค์ร้อยขึ้นมาสองใบแบงค์หนึ่งที่ให้พ่อกานต์ชัยแบงค์ที่สองคือให้แม่น้อยตอนที่พ่อพ่อกานต์ชัยออกมาอ่าโดมมหาสารคามแล้วนะคะอ่าก็จะกับพ่ออาชิตะพ่อลุงนะคะแล้วก็แม่น้อยก็สิเห็นเลขตัวนี้นะคะเพิ่นก็บอกว่าพ่ออาชิตะว่าเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดคลิปก็รอนะคะจนมาเจอในเพจของแม่น้องอุ๋งอิ๋งอ่าเกิดการเคลื่อนไหวเอ๊ะเพิ่นคือเคลื่อนไหวแนวนี้เนาะก็เฮ็ดให้ครูลีว่าเออเพิ่นมีมีทางเลือกเหมือนเลขห้าศูนย์ที่น้องไปจกไหพี่น้องเห็นอยู่ตัวเนาะค่ะเนาะไปจกโอ่งจกไหก็ได้เลขมานะคะก็พากันถือเลขล่างกันเป็นแถวอู้ยปลื้มใจสะออนหลายหลายพี่น้องสะออนนำผู้เพิ่นได้ผู้เพิ่นมีโชคตาดีได้นะคะแม่หน่อยเพิ่นเคลื่อนไหวขึ้นมาแนวนี้เฮาก็จังช่องคุรี่ก็เป็นช่องหนึ่งที่สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งโปรโมทพูดคุยเล่าเรื่องมาตั้งแต่เริ่มทำจนปัจจุบันมีผู้ติดตาม สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะถ้าเขามาชมคลิปคุรี่ก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วก็เพื่อจะได้เป็นการยืนยันช่องแล้วก็อีกอย่างคุรี่มีข่าวดีๆเกี่ยวกับน้องก็มาเล่าสู่กันฟังให้พี่น้องได้เห็นความเคลื่อนไหวของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งก็คือแม่หน่อยนะคะเกิดความเคลื่อนไหวว่าเป็นหยังน้อเพิ่นจังเอาเงินตัวนี้มามาให้เบิ่งนะคะอยู่ในช่องสีฟ้านะคะพี่น้องคะนี่ล่ะในช่องสีฟ้ามื้อนี้คุรี่บ่มีหยังขออวยพรให้ทุกท่านที่เบิ่งเลขตัวนี้แล้วทั้งสองข้างของพ่อกานต์ชัยและแม่และแม่หน่อยนะคะก็เลือกซื้อเอาตามความเหมาะสมก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัยขอให้มั่นๆค่ะขอให้ได้รางวัลสมความปรารถนาของทุกคนนะคะเพราะว่ามื้อวานนี่มันอาจจะคลาดเคลื่อนไปที่ว่าอ่าเลขของน้องอุ๋งอิ๋งแต่ตัวท่งเทิงน่ะมันหกสองนะคะพี่น้องอ่าเลขเลขลาวเฮาก็ผ่านไปแล้วแต่มื้อนี้เฮาเอามาเลขของรัฐบาลไทยขอให้ทุกคนโชคดีหมานๆเงินไหลเข้ากระเป๋าทุกคนเด้อค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ฟังข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยรัตนาพรคนเก่งหนูน้อยมหัศจรรย์สวัสดีค่ะ